สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง 12 ราศีนะคะ วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกันย์ ดูดวงรายสัปดาห์ข่าวดีหลังดาวย้ายนะคะ รายสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 1 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2568 ขอบคุณที่กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามกดแชร์ขอให้ได้รับข่าวดีเร็ววัน ในชาวราศีกันย์นะ ช่วงนี้ในเรื่องการงานของคุณจะโดดเด่นเป็นสง่าราศีมีบารมียั่งยืนนานนะตอนนี้มีออร่ามาก มีออร่าเหมือนไปทำศัลยกรรมมา มีออร่าเหมือนแบบเอ๊ะทำไมคนมองแปลกๆ <laughs> เพราะฉะนั้นโดดเด่นพวกที่งานขายนะคะ เป็นเซลล์ ขายประกัน ขายรถ ขายเครื่องสำอาง ขายอาหารเสริม ค้าขายตาม ตลาดนะคะ หาบเร่แผงลอยได้หมดเลย หรือแม้กระทั่งไลฟ์สดไลฟ์บ่อยๆ คนเจอคุณก็จะรู้สึกเหมือน เอ๊ะ อยากเข้าไปดู <laughs> ทำไมวันนี้ดูสวยขึ้น ทำไมวันนี้ดูหล่อจัง ดูน่าฟัง ผู้ชายคนนี้ทำไมดูยิ้มสวยอะไรประมาณเนี้ย มันก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของในชาวราศีกันย์จงยิ้มและก็จงใส่พลังงานของความเมตตาให้กับคนรอบข้างมากๆ เพราะดวงคุณจะโดดเด่น เป็นพ่อค้าแม่ค้าต้องมีพลังงานเรื่องความเมตตามากๆ จะได้ดึงคนเข้ามาใกล้ๆ ถ้าเรามีออร่าของ ทางล้านนาเรียกขาม เกงขามอ่ะ เป็นพวกพลังงานของบางทีเครื่องรางบางอย่างพกแล้วคนก็เกรงขามนะคะ ตอนนี้เราก็เสริมเรื่องเมตตาเยอะๆ ก็จะได้ส่งผลให้ในชาวราศีกันย์นั้นโดดเด่นมากๆ ช่วงนี้อาจารย์เตือนนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินนั้น คุณมีโอกาสที่จะตัดสินใจอะไรบางเรื่องที่ผิด เหมือนผีผลักไปอ่ะ อยู่ดีๆไปซื้อมาหรือลงทุนมาซะอย่างนั้น แล้วมันไปต่อไม่ได้ หรือในเรื่องภาระอะไรบางอย่างที่หนักอึ้ง บางคนแฟนไม่ทำมาหากิน <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยนะ เพราะถ้าคนเนี่ยอยู่ในวัยที่ทำงาน แล้วบอกตกงานเนี่ย อาจารย์ไม่ค่อยอยากคุยด้วยเลย แต่ถ้าคนที่ดิ้นรนมากๆนะ ในการที่จะทำมาหากินไขว่คว้าเนี่ย ตรงเนี้ยน่าช่วยเหลือมากๆนะแล้วก็ดวงชะตาของในชาวราศีกันย์ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางหรือไปที่อับโคจร หรือไปในที่ที่เขาเป็นพลังงานที่ไม่ดีก็พกเครื่องรางด้วยนะ เดี๋ยวบอกช่วงท้าย เพราะมีโอกาสเจอพลังงานลมเพลมพัด อาจารย์ลมเพลมพัดเป็นยังไงลมเพลมพัดเนี่ยจริงๆมันจะเป็นพลังงานที่ทิ้งท้ายหลังดาวย้ายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนป่วยทิ้งท้ายหรือเจออะไรที่โหมกระหน่ำปัญหาเข้ามาและเสร็จแล้วมันจบก็จบ ตรงนี้แต่ถ้ายังไม่เกิด ให้รีบป้องกันแล้วก็ระมัดระวังเนื้อตัวจะเป็นดีเพราะเราอาจจะธาตุอ่อนก็ได้อาจจะธาตุอ่อนราศีเราอ่อนฐานดวงเราตก อย่างนี้นะคะก็ระมัดระวังและในดวงชะตาของท่าน นะคะบางคนในชาวราศีกันย์ ติดสินบน บางคนรุนแรงนะติดสินบนเรื่องการบวช ส่งผลทำให้คำพูดของคุณเนี่ยมันทำให้ น่ากลัวกว่าผี <laughs> เขาบอกอย่างนี้นะ ไม่อยากจะใส่อะไรที่มันดุๆลงไปเลยนะคะดูแบบสบายๆแต่เอาไปคิดเอา บางคนบนบานศาลกล่าวไว้แบบนี้นะ คนบนบานศาลกล่าวไว้แบบนี้นี่มันชัดมาก เนี่ย บางคนชอบเดินทางแล้วก็ ชอบไปสัญญาอะไรง่ายๆเนี่ยมันก็ทำให้มีในเรื่องของปัญหาติดตัวมันก็เป็นพลังงานลมเพลมพัดทำให้รู้สึกเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเฮ้ยมันตามเราผิดปกติทำอะไรก็ยังไม่เกิดสักทีดวงดีก็ไม่สุดนี่เป็นพลังงานที่ในชาวราศีกันย์จะพึงมีอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะดึงในเรื่องของการงานการเงินของท่าน ส่วนในเรื่องของทิศทางเรื่องความรักนะ อยู่กันปรับแล้วปรับอีกนะคะก็ยังเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะระหองระแหงหน่อยนะแต่ถ้าดูคลิปนี้ไว้จงเข้าใจกับมันแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวอาจารย์บอกทางแก้นะคะ แก้ทำได้ด้วยตัวเองนะในชาวราศีกันย์ช่วงนี้จะคุยอะไรกับแฟนกับภรรยาสามีกับคนในครอบครัวก็ให้คุณคุยด้วย จิตใจที่ดีงามเมตตา คนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ที่เขาอยู่กันนานๆเขาก็จะพัฒนาความรักให้ดูดี นะคะ ให้ดูดีอาจารย์ยกตัวอย่างหลายๆคู่ที่อาจารย์เห็นหรือฝรั่ง บางทีอาจารย์ขับรถ ทางเชียงใหม่เนี่ย ก็จะมีฝรั่งแบบ อายุมากๆเนาะเหมือนถ้าเปรียบเสมือนถ้าพูดภาษาไทยก็คือคนแก่ เขาจูงมือกันเขาถ่ายรูปเขาดูแบบโรแมนติกกันตลอดแต่ นิสัยของคนไทยเนี่ยจะบอกว่าเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องที่น่าอายมันเป็นเรื่องที่แก่แล้วอะ ไม่ได้นะปรับใหม่ ปรับใหม่หลายๆคนเนี่ยค้นพบความลับพวกนี้นะเลยตั้งเป้าเลยถ้าฉันโสดอีกครั้งนะฉัน ชอบคนต่างชาติดีกว่าแต่จริงๆแล้วมันก็จะมีดีร้ายคนเนี่ยมันเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาใดมันอยู่ที่นิสัยเพราะฉะนั้น ความรักที่ดีคือคุยกันบ่อยๆเถียงกันบ่อยๆแล้วหาข้อยุติให้ได้แล้วเดินกันไปต่อความรักมันไม่ใช่ แต่งงานกันวันนี้และตลอดกาลเหมือนในหนังไม่ใช่ค่อยๆปรับเพราะฉะนั้นในชาวราศีกันย์คุณต้องปรับทุกวัน ปรับทุกวันนะไม่งั้นคุณเจอจากคู่รักเป็นคู่ยักษ์แน่นอนนะในเรื่องของ คู่ชีวิตนะคะและดวงชะตาของคุณเนี่ยบอกเต็มๆเลยพลังงานลมเพลมพัดเนี่ยจัดคุณเต็มมากนะคะในชาวราศีกันย์อ่ะแต่อันนี้ก็ให้พูดข่าวดีอาจารย์ก็จะพูดข่าวดีนะคะถ้าอีกข่าวดีนึงคุณจะอยากจะปฏิบัติธรรมอยากจะเข้าวัดเข้าวาอยากจะถือศีลบางคนนี่เคยปฏิบัติเนาะอยากกินเจซะอย่างนั้นนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่จิตวิญญาณข้างในเนี่ยมันโหยหาแล้วก็รู้ว่าทำแบบนี้แล้วจะดี นะคะเพราะฉะนั้นในชาวราศีกันย์ก็ดูแลในเรื่องของความรักส่วนเรื่องของคนโสด คนโสดนะอาจารย์บอกเลยว่าถ้าคุณตัดสินใจชอบคนสมมุติว่ามีคนนี้มาชอบช่วงเวลานี้นะในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วคุณแบบ ตัดสินใจชอบเขาอะ แล้วคุณยังไม่มั่นใจตัวเองเลยอะรู้ไหมปัญหาที่คุณจะเจอคืออะไรแกะไม่ออก เฮ้ยหึงเก่งจังเฮ้ยทำไม นิดนึงก็แบบดราม่าอะไรประมาณนี้ระมัดระวังนะคะเพราะฉะนั้นทำใจร่มๆกันเนี่ยเป็นพลังงานที่รักตัวเองและแก้ไขตัวเองก่อนนะแล้วมันจึงจะดีงาม ทีนี้ทริคทิ้งท้าย ใครจะฟังกดแชร์ก่อนแทนค่าครู นะคะในชาวราศีกันย์ คุณตัดผมหน่อยนึงนะคะแล้วก็ตัดเล็บ คุณไปบริเวณที่เป็นสะพานข้ามคลองข้ามแม่น้ำน้ำไหล แล้วคุณนำผมเล็บเนี่ยลอยน้ำไปอาจจะใส่ใบบัวก่อนก็ได้นะอธิษฐานจิตให้ดีลอยน้ำไปทุกโศกอะไรทั้งหลายทั้งปวงให้หายไปหากข้าพเจ้าเคยติดบนบานศาลกล่าวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแหละขอให้อโหสิกรรมแล้วก็หัดจำได้หรือจำไม่ได้รู้หรือไม่รู้ตัวก็ขอให้อโหสิกรรมให้แก่กันและกันนี่แก้ข้อ1ข้อ2พกเหรียญตาครุฑปี17เหรียญบาทนะใครอยากได้ทักอาจารย์อาจารย์จะแบ่งปันให้ราคาไม่แรงเลยถูกมาก200กว่าบาทนะ พกติดตัวอาจารย์ใส่แหนบให้เรียบร้อยพกติดตัวไว้เพราะว่าคุณมีโอกาสเจอพลังงานลมเพลมพัดลมเพลมพัดเป็นยังไง อยู่ๆก็พลังงานเนี่ยดินน้ำลมไฟมันจะเงียบตึงผิดปกติบางทีก็ลมมาแบบแรงมากนกแปลกๆนกต้องห้ามพวกนี้จะร้องบินข้ามหัวคุณ พวกนี้พลังงานหมดเลยก็อาบน้ำมนต์อะไรให้เรียบร้อยมีครูบาอาจารย์ก็พยายามเสริมดวงตรงนี้จะส่งผลให้ดีมากแล้วก็ใครที่บูชาในสายของเทพเทวีได้หมดเลยนะคะ ถ้าทางเหนือพระแม่จามเทวีเนาะทางใต้มโนรา ทางอีสานเจ้าปู่เจ้าย่าหรือทางพราหมณ์ฮินดูนะคะพระแม่ทุกภาคปาง คุณถวายดอกบัวนั่งสมาธิด้วยนะ มันเป็นการคลีนพลังงานแล้วเขาได้รับธาตุของพระอัคนีคือการบูชาไฟแล้วก็ ให้กำยานเนี่ยลมตัวเองคือเคลียร์เหมือนถ้าใครเปิดคลิปเดี๋ยวไปย้อนดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นตอนที่ไลฟ์สด อาจารย์จะคลีนพลังงานของไพ่ก่อน แต่กำยานเนี่ยเราจะใช้กำยานที่เรา อาจารย์จะใช้กำยานที่ทำเองก็จะเป็นพลังงานที่เรารู้ก็ไม่ได้ผสมอะไรสเปะสปะหรือมันก็จะเป็นพลังงานอีกอย่างหนึ่งทำให้เรามีกำลังมีพลังเข้ามาเพราะว่าสมัยก่อนเรียกว่ากำยานมีค่ารองจากทองเลยนะเพราะฉะนั้นเครื่องเขานี่ แพงมากนะคะในสายคนที่เป็นสายสุคนธบำบัดสายเครื่องหอมนี่จะรู้ดีเอาละฝากประมาณนี้ในชาวราศีกันย์นะคะแต่ในเรื่องของสิ่งที่ดีก็คือ การเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆแล้วรู้สึกมีสมาธิเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น